คู่เอกของรายการศึกต่อชัยวัฒน์ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับโปรโมเตอร์ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์หรือว่าสจต้อยแปรริ้วจัด คมเกียรติพอมโนธรรมรักษาหรือว่าคมเกียรติเพชรปตอเจอกับตีเล็ก เครื่องเสียง วาย ซี เอ็กซ์ หรือว่าตีเล็กราชานนท์ครับ ตีเล็กนี่จากสตูลนะครับคมเกียรตินี่จากอุบลครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีจากเชียงใหม่ครับกรรมการชุมพลยินตายศ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับยกสามปล่อยตัวมาครับฟัดกันเลยคมเกียรติต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับมวยรุ่นพี่ โอ้โหตีเล็กตีเข่าขวาครับ แล้วก็หนีบหมัดไว้อ่า คมเกียรตินี่เป็นแชมป์มวยรอบไก่ทอดห้าดาวนะครับ พอคว้าแชมป์เสร็จปุ๊บแพ้สิบสองไฟติดเลยครับทั้งปีครับแพ้ทั้งปีทั้งกรุงเทพต่างจังหวัด ระยะหลังก็มีกลับมาเกิดแล้วนะครับชนะบ้างแพ้บ้างประปรายกันไป แล้วก็มีชนะพลิกล็อกมาหลายไฟแล้วนะครับคมเกียรติเอาถีบซ้ายครับมวยรุ่นพี่ ตีเล็กรูปร่างช่วงชกหน้าตานี่ดูดีกว่าหมดนะครับ หน้าตาก็ดีกว่าครับขึ้นมานี่สองหนึ่งมีต่อแน่แต่หน้าตาใช้ประโยชน์อะไรกับบนเวทีได้เอาเอาฟันศอกไปครับ หน้าตาดีนั่นแหละไอ้น้องฟันศอกขวา คมเกียรติเจอเข่าซ้ายโอ้โหตัดล่างก้นจ้ำเบ้า หน้าตาดีเอาถีบซ้าย แข้งซ้ายหลุดครับเจอแข้งขวาป๊าบเข้ากลางหลังครับแทงเข่าซ้ายครับเรื่องทางด้านของตีเล็ก แล้วก็หมุนนะครับนี่แหละครับมวยมวยเข่าฉลาดครับ คือไม่ใช่ว่าจับทื่อๆนะครับต้องหมุนออกขวาออกซ้ายด้วยน้องๆก็ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดได้ดู คลิปย้อนหลังอะไรก็ศึกษาการชก ว่าเจอมวยทรงนี้ต้องชกแบบไหนครับ เจอมวยเข่าทรงนี้ชกยังไงฮะ ก็ครูพักรักจำนะครับ บางทีบางครั้งนี่ไม่ต้องไปเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองครับดูพี่ๆครับ อ่าก็นำมาเป็นครูสอนตัวเองได้ ใช้โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองและครอบครัวนะครับ ยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับราคานี่เสมอตีเล็กครับ โอ้โหแทงเข่าซ้ายครับตีเล็ก คมเกียรติพยายามจะขึ้นคอฮะ เจอเข่าขวาของตีเล็กเอาเสียบเข่าซ้ายมาขวางแทงเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายครับตีเล็กเจอเข่าขวาของคมเกียรติขวางด้วยซ้ายครับคมเกียรติ เด้งตีซ้ายครับ แทงเข่าขวาไปเด้งตีขวาครับตีเล็ก เสียบเข่าซ้ายเอาเจอนี่แหละครับหลักเหลี่ยมดีครับ ไอ้ลูกตัดขานี่โอ้ยเด็กอุบลนี่ส่วนใหญ่จะทำได้ดีนะครับ แทงเข่าซ้ายครับตีเล็ก เด้งตีซ้ายครับคมเกียรติตีเล็กไปขวาครับ ซ้อมอยู่ค่ายมวยราชานนท์นะครับของนาวากาโทวิชัยราชานนท์เสียบซ้ายไปครับคมเกียรติส่วนคมเกียรตินี่ก็ปล้ำอยู่กับพวกเจ้าพลเอกนะครับที่ค่ายมวยเพชรปตอครับตอนนี้เป็นทหารอยู่ครับ เด้งตีครับดึงมา เสียบซ้ายราคาไว้ กรรมการชุมพลครับแยกออกมาครับถึงเงินนะครับมวยคู่นี้ ตีเล็กเดินแทงซ้ายครับแม่แข้งขวาของคมเกียรติไม่โดนครับ ขวางหน้าดันเจอเข่าซ้ายโอ้โหเสียบซ้ายครับอ้าวตัดล่างได้ เสียบซ้ายมาตีเล็กเอาเจอเข่าซ้ายแทงขวาครับตีเล็ก เจอเข่าซ้ายของคมเกียรติตีเล็กดึงมาเสียบซ้ายครับ เกี่ยวได้ครับคมเกียรติเกี่ยวได้โอ้ทำอะไรไม่ได้ครับ อ่าอาการมวยครับเอาแทงเข่าซ้ายครับตีเล็กเจอเข่าซ้ายของคมเกียรติ ตีเล็กแทงซ้ายเจอซ้ายของคมเกียรติตีเล็กไปขวาครับ เสียบขวาเสียบซ้ายครับเสียบซ้ายไปครับคมเกียรติอ้าวขอคืนบ้างครับแม่เด็กอุบลทำได้เด็กสตูลก็ทำดี ไอ้ลูกตัดขาล่างเนี่ยอ้าวขวางขวางโอ้โหแทงซ้ายแม่ดอกนี้ครับ โอ้คือคมเกียรตินะเปิดซี่โครงรอแล้วครับเพื่อจะ จับขาและดันลมครับแต่ว่าตีเล็กโอ้โหเอาละครับ ท้าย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 ทำได้ดีเหลือเกินนะครับชัดเจนครับ ชัดเจนเปลี่ยนเลยครับ เอาละครับตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้แข้งขวาไม่โดนครับคมเกียรติ เสียบซ้ายเสียบซ้ายครับ พยายามจะตัดขา เสียบขวาไปครับคมเกียรติตีเล็กรัดครับอ่านี่ครับจับแล้วตีแบบปลอดภัยปลอดภัย กรรมการสับ ขวางไว้ขวางไว้ โอ้โหนี่โชว์เหนือเลยครับตีเล็กดูครับ เอ้าแล้วก็นี่ครับลูกชัดเจนครับ โอ้โหรอเลยครับ คือเห็นหมดเลยครับอาวุธคมเกียรติจะมาครับ ตีเล็กแหมเอกปัตตานีครับปรบมือถูกใจ โอ้สองฝ่ามือแหละครับ ตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไงยกสุดท้าย ยี่สิบหนึ่งครับ ยี่สิบหนึ่งครับอยู่ที่คนนี้ครับตีเล็กเครื่องเสียง วาย ซี เอ็กซ์ ต่อยี่สิบเอ็ดครับมีอัดฉีดคมเกียรติ สองหมื่น บาทโอ้โหถ้าเกิดต่อถึงราคายี่สิบเอ็ดนี่ สองหมื่น นี่อัดฉีดน้อยไปหน่อยนะครับน่าจะเป็น สองแสน ครับ <laughs> อ่า สองหมื่น ก็เอา กำอุจจาระดีกว่าไปกำไผ่ลมครับ เพราะมันกำไม่ติดเลยครับอ่ะมีอะไรติดไม้ติดมือหน่อยก็ยังดีครับคมเกียรติ อืม พยายามลุยครับพยายามลุยซอยเข่า ถีบซ้าย ไปเรื่อยครับ โอ้ดักแทงเข่าซ้ายครับตีเล็ก คมเกียรติไม่สนครับชนเข้าไปครับ แม่มีต่อยลำตัวตีเล็กแทงเข่าซ้าย อย่าจ้ากะจี้นะครับอ่ะต่อยไม่ถึงอีกโอ้ตีเล็กวนดีครับพริ้ว พริ้วตอนนี้เป็น ทวนเข็มนาฬิกาครับ อ้าวแข้ง นี่นะครับแกหมุนติ้วติ้วตรงนี้ครับเอาแทงแข้งซ้ายเอาล้มครับ เอาลูกช้าเอาเอาเจอถีบเอา อะไรครับเอาเสียซอยเข่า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 เอา เอายุ่งครับแบบนี้ครับต้องบอกว่ายุ่งเลยครับ โอ้โห ดักแทงเข่าซ้ายครับคือปล่อยตัวยี่สิบหนึ่งนะครับ แล้วก็กลางยกนี่โอ้โหน่าจะไหลไปหลายสิบหนึ่งครับ โอ้เอาเดินต่อครับถีบดักแทงเข่าซ้ายเด้งตีครับ โอ้ ยังไงฮะยังไม่หมดเวลาครับ แต่ก็ยังพลิ้วได้ครับตีเล็ก ล็อกรัดตีเข่าเสียบเข่าซ้าย เอาแล้ว โอ้โหเราจะบอกว่าเฮียนเป็นคู่ที่สองติดต่อกันนะครับ แทงเข่าซ้ายนี่โอ้โหเจอเข่าซ้ายคืนครับ โอ้เสียงเชียร์คือมวยรองเนี่ยเสียงเชียร์มันดังนะครับแล้วก็กดดันด้วยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากดดันกรรมการหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องถามกรรมการเองครับเอาละครับซอยเข่าสองสามดอก แข้งขวาเจอเข่าซ้ายของตีเล็กครับ แหม ก็ยังโต้ได้นะครับตีเล็กครับ จบหรือเปล่าฮะตรงนี้ คมเกียรติหันให้มองทีมงาน ดักแทงเข่าอ้าวล้มครับ ลุกขึ้นมา อ้าวโอ้ยตีเล็กไปลุกช้าครับอ้าวถีบครับ ตีเข่าตีเข่าตีเข่ามุมช่างภาพครับหมดยกครับ โอ้ไปทางไหนครับ โอ้คมเกียรติก็มั่นใจนะครับคมเกียรติ สิทธตะวันลูกพี่ของเจ้าคมเกียรติมั่นใจครับกรรมการครับกรรมการละคันนี้ กรรมการก็มีหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนของตัวเองอยู่แล้วนะครับณรงค์รวมจิตธนดลอยู่เบิกและไพฑูรย์กบกลางครับโอ้โห เอาอีกแล้วครับ โอ้โหแซงชนะครับคมเกียรติทอมโนธรรมรักษาครับ นี่แหละครับไม่มีปิดกล่องครับ